สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมมีเอ่อข้อมูลนะครับ สาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับยีนนะครับ จะมานำเสนอให้ทุกคนฟังนะครับผมเกี่ยวกับ หก ข้อนะครับ ที่คุณหวังว่าจะมีใครสักคนบอกคุณนะครับ ก่อนที่คุณจะซื้อกางเกงยีนผ้าดิบตัวแรกนะครับผมกางเกงยีนผ้าดิบเป็นกางเกงยีนที่ถูกย้อมสีนะครับ indigo มานะโดยที่ยังไม่ได้ผ่านการฟอกนะครับผมทุกคนเนี่ยสามารถที่จะใส่กางเกงยีนผ้าดิบเนี่ยเพื่อที่จะปั้น phrase บนตัวกางเกงหรือว่าสร้างเรื่องราวต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมด หก ข้อนะครับ โอเค เรามาเริ่มมาที่ข้อแรกเลยนะครับผม โดยข้อนี้ผมมองว่ามันเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับทุกคน คือเรื่องของ sizing นะครับผม คือไซส์เนี่ยมันไม่มีทางที่จะเท่ากันทุกทรงทุกแบรนด์นะครับผม เพราะว่าอะไรนะครับผม ทุกคนเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อกางเกงยีนไซส์เดิมได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันมีในเรื่องของ pattern นะครับผม โดยแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาทำ pattern ออกมาไม่เหมือนกันนะครับผม กางเกงยีนตัวหนึ่งเนี่ยป้ายไซส์ สามสิบ อาจจะวัดเอวจริงได้ที่ สามสิบสอง นะครับ ส่วนกางเกงยีนป้ายไซส์ สามสิบ อีกตัวหนึ่งอาจจะวัดเอวจริงได้ที่ สามสิบ นะครับผม มีโอกาสที่จะไม่เท่ากันนะครับ ทางที่ดีที่สุดเนี่ยคือการที่ทุกคนเนี่ยไปลองกางเกงตัวนั้นนะครับด้วยตัวเองนะจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการที่จะซื้อกางเกงยีนทางออนไลน์นะครับผม สิ่งที่สำคัญในการซื้อยีนออนไลน์นะครับคือทุกคนเนี่ยจะต้องเทียบ size chart ให้ดีๆนะครับว่ากางเกงยีนป้ายไซส์นั้นๆเนี่ยมีเอวจริงอยู่ที่เท่าไหร่ สัดส่วนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมดูให้ดีนะครับเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่ซื้อกางเกงยีนผิดไซส์นะครับผมแล้วก็ได้ไซส์ที่พอดีกับตัวเองมากที่สุดนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนต่อให้มันเป็นกางเกงยีนที่มาจากแบรนด์เดียวกันทรงเดียวกันไซส์เดียวกันเนี่ยแต่ว่าเป็นผ้าคนละตัวนะครับมันก็มีโอกาสที่จะวัดเอวจริงได้ไม่เท่ากันนะครับทุกคนเพราะว่ามันเกิดจากได้หลายปัจจัยนะอาจจะเป็นผ้าที่หนาขึ้น หรือว่าอัตราการยืดหดของผ้าที่ไม่เท่ากันนะครับมันก็ทำให้ไซส์จริงๆของกางเกงตัวนี้อาจจะไม่เท่ากันนะครับก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ข้อที่สองนะครับทุกคนถ้าทุกคนซื้อกางเกงยีนผ้าแบบ unsulfurized นะครับทุกคนจะต้องแช่มันก่อนใส่นะ กางเกงยีนผ้าดิบเนี่ยมีผ้าอยู่สองแบบนะครับคือผ้าแบบ sanforized และ unsulfurized นะครับผมกางเกงผ้า sanforized เนี่ยคือผ้าที่ผ่านกระบวนการทำให้ผ้าหดมาแล้วนะครับส่วน unsulfurized เนี่ยเป็นผ้าที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการทำให้ผ้าหดมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนซื้อกางเกงยีนผ้าดิบที่เป็นแบบ unsulfurized ทุกคนจะต้องแช่มันก่อนใส่นะครับข้อที่สามนะครับผมน้ำหนักเนี่ยไม่ได้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพของผ้านะครับผมคือน้ำหนักของผ้ายีนเนี่ยเราจะวัดกันบนหน่วยออนซ์นะครับซึ่งออนซ์เนี่ยไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกคุณภาพของผ้าเลยนะครับผมคุณภาพของผ้ายีนเนี่ยขึ้นกับหลายปัจจัยนะครับคือการปั่นฝ้ายการย้อมสีการทอนะครับแล้วก็มีอีกหลายปัจจัยเลยนะครับผมซึ่งไม่เกี่ยวกับน้ำหนักเลยนะครับผมแต่ว่าผ้าที่มีน้ำหนักไปในทางมากเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะอยู่ทรงมากกว่านะครับผมแต่อาจจะระบายอากาศได้ดีไม่เท่าผ้าที่มีน้ำหนักน้อยนะครับผ้าที่มีน้ำหนักน้อยก็มีข้อดีตรงที่ว่าใส่สบายนะครับแต่ก็อาจจะอยู่ทรงไม่เท่า ผ้าที่มีน้ำหนักมากนะครับ ส่วนใครจะเลือกผ้าหนาหรือผ้าบางเนี่ยน้ำหนักมากน้ำหนักน้อยก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของทุกคนเลยนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีถูกผิดแต่อย่างใดนะครับผมสำหรับข้อที่สี่นะครับผมจะเป็นวิธีการดูแลกางเกงยีนนะครับผมที่ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำได้ในทุกวันนะครับ สมมติว่าทุกคนเนี่ยใส่กางเกงยีนของตัวเองเนี่ยมาแล้วทั้งวันนะครับ ทุกคนเนี่ยก็จะสามารถที่จะนำกางเกงยีนเนี่ยมากลับด้านในออกนอกนะครับผมแบบนี้นะครับผม แล้วก็ผึ่งเอาไว้นะครับในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะครับผมเพื่อที่จะลดกลิ่นอับบนตัวของกางเกงยีนนะครับผม ในกรณีที่ทุกคนเนี่ยยังไม่อยากที่จะรีบซักมันนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับผมที่ผมมองว่าสำคัญมากนะครับ แล้วหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้กันนะครับผมคือการที่เราเนี่ยพับปลายขาของกางเกงยีนไว้นะครับ แบบว่าพับไว้นานๆเลย แล้วเราก็ไม่ได้คลายปลายขาออกมาเลยนะครับ นานวันเข้าเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้ปลายขากางเกงยีนเราเนี่ยขาดแบบนี้ได้นะครับผม คือมันจะขาด ที่ปลายขาเลยนะครับ ก็คือจะมีอาการเป็นแบบนี้เลย วิธีการป้องกันอาการนี้นะครับ ก็คือง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ทุกคนก็แค่คลายปลายขาลงนะครับ หลังจากที่ทุกคนใส่นะ อาจจะไม่ต้องทำทุกวันก็ได้ครับ แค่คลายบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยอยู่ในท่าพับที่นานเกินไปนะครับผม ก็เป็นวิธีการแก้ง่ายนิดเดียวครับ ข้อที่ห้านะครับผม ยีนซักบ่อยไม่ดี ไม่เป็นความจริงนะครับผม หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะครับว่ากางเกงยีนเนี่ยห้ามซักหรือว่าต้องปั้นเฟดนานๆต้องซักน้อยๆนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยากจะได้เฟดในรูปแบบไหนมากกว่านะครับ ถ้าทุกคนซักกางเกงของทุกคนเยอะนะครับ ทุกคนก็จะได้เฟดรูปแบบที่แบบมีการเกลี่ยสีเฉลี่ยแล้วเนี่ยเท่าๆกันนะครับ คอนทราสต์มันก็จะไม่ได้จัดมากนะ มันก็จะเฉลี่ยสีของทั้งตัวเนี่ยใกล้ๆกันแบบนี้นะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยซักกางเกงของทุกคนน้อยนะฮะหรือว่านานๆซักทีเนี่ยก็จะได้เฟดที่ค่อนข้างคมชัดแบบนี้นะครับผม มันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับผ้าแล้วก็รูปแบบการใช้งานด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าซักบ่อยกับไม่บ่อยเนี่ยมาแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ไม่ได้มีกฎตายตัวอะไรนะครับ สำหรับข้อสุดท้ายนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยประสบมาเองกับตัวเลยนะครับ แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกๆคนฟังนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการที่จะนำกางเกงยีนไปอบนะครับ เพื่อที่จะให้กางเกงยีนเนี่ยหดมากกว่าการซักปกตินะครับผม ผมอยากแนะนำว่าให้ระวังเรื่องการอบกางเกงยีนเป็นพิเศษนะครับผม เพราะว่าการอบกางเกงยีนเนี่ยนอกจากจะทำให้ กางเกงเนี่ยสีตกมากกว่าปกติแล้วนะครับผม ยังทำให้ป้ายหนังของกางเกงเนี่ยเสียด้วยนะครับ ทั้งแห้งเสียนะครับ แล้วก็หดจนผิดรูปนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องการอบมันจริงๆนะครับผม ผมแนะนำว่าให้เลาะป้ายหนังออกก่อนนะครับผม แล้วนำกางเกงไปอบ หลังจากอบเสร็จแล้วเนี่ยค่อยนำป้ายหนังเนี่ยมาเย็บกลับเข้าไปใหม่นะครับผม แต่ว่าถ้ากางเกงของทุกคนเนี่ยเป็นป้ายกระดาษครับ ก็สามารถที่จะนำไปอบได้เลยนะครับผม แต่ว่าเอาจริงๆนะอย่าไปอบเลยนะครับผมไม่แนะนำก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมกับ หก ข้อนะครับที่คุณหวังว่าจะมีใครสักคนบอกคุณนะครับก่อนที่คุณจะซื้อยีนผ้าดิบตัวแรกนะครับผมก็หวังว่าจะได้รับความรู้นะครับข้อมูลไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม PIGER WORKS ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เทปหน้านะครับสำหรับเทปนี้ ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม